สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ ถือว่าช็อตเด็ดพี่น้อง รถขุดรุ่นทวด รถดั้มรุ่นทวดเหมือนกัน ตกร่องครับ กลับรถก็เลยผิดพลาดทางเกษตร โคมัสสึ PC 60U-2 นะครับ รุ่น 2 แต่ว่าเป็นรุ่น U ตัวเดิน 10 HT กำลังจะช่วยคุณทวด ฮีโน่ KM ครับ โอ้ น้ำอะไรนะ เอ๊ะ มันมีซึม มันไฮดรอลิกซึมมันน่ะ อ่ะ ปั่นก่อนครับ ทางมันแคบที่จริงก็ <laughs> เดี๋ยว คุณทวดก็เดินลำบากหน่อย โอ้ ไฮดรอลิกมีซึมครับ มีซึม น่าจะชุดแพหรือเปล่าครับ ชุดโอลิง อ่ะ เอ๊ะ ที่ตั้งเป็นไร่นี่ไป ดิ้นไปดิ้นมาหลุด อ่ะ เดี๋ยวดันครับ เดี๋ยวให้คุณทวดดัน KM นี่ 80,000 พี่น้องมาเอาเลย ส่วนคุณทวดนั้น 10 HT PC 60U ครับ 180,000 พี่น้อง เอาไปทำสวนทำไร่ได้ เออ โอ้ อ่ะ ดัน ค่อยๆ นะ มา มา โอ้ แจ๋ว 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 มา มาเลย มาเลย ได้แล้วครับ มาเลย มาเลย เดี๋ยวดูอีกมุมพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอเค ดันมา ดันมา ดันมาเลย ดันมา <laughs> ดันมา มาเลย เออ อันที่เป็นไร่ก็หักลง <laughs> หักนี่เลย <laughs> เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ <laughs> ไปเดินยาวตรงไปก่อน เก็บหน้าหลัง ล้อขึ้นล้อหน่อย 80,000 นับเลยพี่น้องคันนี้ ตรงอย่างเดียวเด้อ เอาล็อกเดิมหน่อย ดึงลงไป เอ้ย ดึงไปเลย เอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นหัวหน้า มันจะตก หาช็อตเด็ดให้ป๋าเรื่อยนะ โอ้ที่มันแคบ เดี๋ยวดึงนะดึงหน่อย เอาดันนะดึงนะ ดันมาเลยเอา หักล้อนี่หักล้อยังสิ <laughs> รวมกันน่าจะทั้งคนขับทั้งอะไรก็น่าจะ200 ปีครับ ชุดนี้นะ <laughs> ช็อตเด็ดน้องช็อตเด็ด <laughs> เอา กลบดินก่อน เฮ้ย เราจะทำทางอีกก่อนครับ โอ้แรงดีปุ้งกีใหญ่ แท็กใหญ่ครับ เอา ดู นี่ครับที่ใหญ่มากเลยแต่แกกลับ หักมุมตอนนั้นครับ เลยเสียเวลาหน่อยเลย โอ้พอหายใจออกคันนี้ก็ไปวิ่งได้ครับในสวนในไร่ ติดแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวให้คุณทวด ถอยลงไปคุณทวด KM ครับ แมคโครนี้ก่อน ไม่ให้มันไปพุ่นเด้ <laughs> ถอยตรงอย่างเดียวก็โอเคครับ ตรงอย่างเดียวเลย เคลียร์ทางหน่อย เดี๋ยวให้คุณทวดทำทางนะครับพี่น้อง ตรงนี้ปูนปุยอยู่ มา <laughs> อ่ะ ขุดทำทางก่อน สังเกตที่บุ้งกี๋ครับ ใหญ่มาก อ่ะ เรียบร้อยครับ ผมชอบแต่ตัวเดินน้อง 10 HP นี่ อ่ะ ดินกลบหน่อย รุ่น 60 PC 60 ยังมีรุ่น 10 HT ด้วยเนาะ 10 HT 12 HT เอา ดูคนขับนะครับ ฝีมือ รูปหล่อซะด้วยพี่น้อง สูงประมาณ 180 เอ้ย 175 เรือทางมันก็แคบครับ โอ้ หม้อน้ำนี่เปิดฝาทิ้งเลย แหม แท็ก 70 นี่ยังเท่ครับนะ บด อ่ะ เอาเวลากลับตัวครับ หมุนก่อน โอ้ จะเดินแรงครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ